ชุดนี้ก็เป็น เยาวชน หัวกะฮัดพายครับเนี่ยพี่เป้าครับพี่เป้าพี่เป้าไอ้หนุ่มปากหมอยซอยบุพารามในนามซิ่งมณีซอกิมีมะขามหวานเพชรบูรณ์ครับฉายาเต็มๆของเขา ทีมหญิงใหญ่ นับดินับดิ ยกตัวมา แหมชัดแจ๋วครับสวัสดีครับ สวัสดีทางเพจบุษบาสตูดิโอนะครับเจ้าของกล้องเพิ่นอยู่พูน วันนี้เราก็ยึดกล้องเพิ่นมาใน เรือซ้อม เยาวชนวัดกลางพระแก้ว มีกล้องนะครับมีกล้องนะครับ พร้อมยกพาย20 คู่ เสียงด้วยนะ เอ๊บ จังหวะจังหวะดูจังหวะดูจังหวะดูจังหวะ จังหวะขึ้นลงจังหวะขึ้นลงเบิ่งหมูเบิ่งหมู นี่ครับช่างอีซีครับ นับด้วยนับด้วย ชุดนี้ก็เป็น เยาวชน หัวกะฮัดพายครับ พายใหม่จากคนพายใหม่จากคนฮัดพายเทื่อแรกเลยจากคนยกมือขึ้นเนาะ แรกๆเลยที่บ่เคยจับไม้พายมาเลยนะตั้งแต่มือแรกที่มาพายนะ หลายคนอยู่ครับฮัดใหม่เกือบเช้าโอ้ ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่ครับเริ่ม พัฒนาขึ้นมาเพราะว่ามีคนบ่เคยพาย จอบอยากลงน้ำแล้วครับเบิดแห้งแล้วครับเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นเขียดน้อยอีสานครับพายเข้าไปหน่อยก่อน เนี่ยพี่เป้าครับพี่เป้าพี่เป้า อันนั้นก็ไอ้สร้างครับไอ้สร้างไอ้สร้าง เบรกเบรก เสียตอมครับ อาเปา ซอฟจ่าครับ ผู้จัดการครับผู้จัดการอันนี้ ค่ะชมบรรยากาศตอนซ้อมไปเรื่อยๆครับ ครับช่วงพักผ่อนครับเช้าเมื่อยโคตรซอ ไอหนุ่มปากหมอยซอยบุพารามในนามซิ่งมณีซอกิมีมะขามหวานเพชรบูรณ์ครับฉายาเต็มๆของเขา
เจอกันเลยครับ
อ่ะผมขอถามความรู้สึกสังอินซีนะครับลงซ้อม จักเป็นยัง เด้อเสือนะ ไอ้เสือ กลางไปพาย
โยโย่โย่
เบิ่งอยู่
มันหนีหัว
มึงนั่งอยู่เถอะ ลงไปนะแม่มึงขึ้นมายัง
เฮ้ยคือมา
ขึ้นมาติว
ที่เราได้เข่าซิงอยู่เนี่ยปีนี้เคยเบิ่งแล้ว โหดบาน
บ้าหากระสอบสี่มือเลย
มันเริ่มพร้อมกันแล้ว
ไอ้มีสุดท้าย
เริ่มพร้อมกัน
ในไทยดึงเข้าล่ะ ไทยดึงเข้าเนี่ยเฮือเฮานะ โอ้โหนั่งห้ามยาเชยอยู่
รับชื่อหัวเครื่องดอก หมูเขายังซ้อมใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแม่งมันน้อยลงน้อยลง
ชมตัวต่อไปครับนี่ครับราชนาวีครับแม่ พี่ฉีแห่งบ้านวา เงี้ตอดเงาสิก่อนตอนพี่ต่อครับ อ๋อ ขวัญใจไม่ห้างไม่หมายเลยครับ อ๋อมีการโชว์ซิกแพค บรรยากาศครับบรรยากาศเขากำลังเทียบทุนครับ บ่เห็นเนาะ เออน้ำแห้งยังมาหาเอา ทีมหญิงใหญ่ ทีมหญิงคงปไตยภูมิครับอันนี้ครับ ของเฮาพายออกมาจากหน่อยมะพายออกมาจากหน่อย เรียงกลับลำ เห็นแล้ว เฮ้ยเห็นแล้ว วู้โสพลคือสุดยอดเถอะวะ โสพอไปหาปลาอย่างพานขนาด พี่ที่เราออกมาดำอยู่แต่นอกพี่ดิ อยู่แต่นอกพี่ดิ เออ เอาเฮานะบ่ต้องทวนอยู่หาแหละพายเข้ามาหน่อย ของเฮาก็ยาวเด้อ เบิ่งจังหวะทางหน้าที่เตือนตลอดที่บอกตลอดเบิ่งจังหวะ ยกพาย อัพ เบิ่งทีมเจ้าของเบิ่งทีมเจ้าของ บักนน ข้างหน้า10 คู่10 คู่ อัพ นับดินับดิ ยกตัวมา จบแล้วยาวจบแล้วยาวยาวยาวไว้ยาวไว้ยาวไว้ ดูจังหวะดูจังหวะ อย่าเร็วไหลอย่าเร็วไหลอย่าเร็วไหลเบิ่งจังหวะไว้10 คู่ กลาง10 คู่เด้อกลาง10 คู่เด้อ อัพ อัดมาอัดมาเด้ตัวขยับมาตัวขยับมาโยกตัวมา ยาว ยาวไว้ยาวไว้ยาวไว้อย่าหยุดยาวไว้อย่าหยุด20 คู่หยุด20 คู่หยุด พอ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  พายแต่น้ำไว้ พายแต่น้ำไว้ โอ้โห เฮ้ยนิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยว มันค้ามันค้ามันค้า ว้านิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อีกอาทิตย์หนึ่งมีรายการเลย20 คู่หยุด อัพ มีกล้องนะมีกล้องนะมีกล้องนะดูจังหวะด้วย เน้น เน้น หน้ามาดิมาหน้ามาดิ เฮ้ย เอาดิเอาหน่อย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 จังหวะมา ฝืนไว้น้องฝืนไว้ฝืนไว้ฝืนไว้ แต่น้ำเนี่ยเอาไม้พายแต่น้ำไปเนี่ย ลงไปคูเขาก่อนเดี๋ยวเขาลงไปคูเขาก่อนเสื่องสะพานเขายังกินเขาไม่ได้เลย การสอบของเขากัน หมดเวลาเข่าฟังขอวายนู้ขอวายขอวาย แคมขอรถเลย วายเรือ ค่อยขึ้นค่อยลงเด้อ เมื่อกี้นี่โดนไปหน่อยนึงครับเขาปล่อยให้หัวต่อท้าย ครับมื้อนี้ก็ พอแค่นี้ครับพักผ่อนมื้อนี้ อย่าตกใจอย่าตกใจ ลงไปดำเอาเชือกขึ้นมามัดมองไหมนู้มัดให้ห้าวกันได บริเลือกมีเชือกอยู่ด้วยนี่
เอาไปแกงหมูมี
เบิ่งในกล้องนี่ยังแจ้งขนาดนี้ นี่ดิ ปานกังเว้นนะฮะ นี่ครับนี่ครับ ตัวล้วนเลยครับนี่ครับ
ตัวพานุ่มหมูไว้
เบิ่งไม่พายกับเม็ดทิพหา
เมตร15ครับ
เบิ่งคนน่ะยาวอยู่อ่ะ
ฝากถึงเสียสปอร์ตเลยครับ เสียสปอร์ตต้องลงฟิตซ้อมแล้วครับไม่งั้นไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวครับเสียสปอร์ตที่ดาสายแวว
เอ้ยครับมาเบิ่งหัวแง้มครับ หัวแง้มโบราณครับ นำทีมโดยป๋าหมู
อีกอัพ เฮ้ยอย่า อีกอัพอย่ารอลูกน้องคืนนี้แม่โตหอนเฮือนเด็กทุ่ม
เอาครับเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝาก สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ